ครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาที่บริเวณลานพนมนาคาของเทศบาลเมืองนครพนมริมฝั่งโขงนครพนมนะครับเพื่อที่จะมา
ช่วง รุ่นหลังๆได้รู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างไรนะครับ แต่ว่า
รับฟังการแถลงข่าวในการจัดงานสงกรานต์นครพนมรื่นรมบุญปีใหม่ไทยลาวนะที่ทางจังหวัดนครพนมจัดขึ้นโดยมีทางท่าน
ที่ ท่านก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ พื้นที่นี้เราจะควบคุมได้ไหม นะครับเพราะว่า เราก็ยังมีรถวิ่งสัญจร
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับเป็นประธานในการแถลงข่าวแล้วก็จะมีแม่งานก็คือ
ก็ต้องมีกำหนดมาตรการนะครับในการจัด
ทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมท่านนิวัฒน์เจียอุเดบุญญาครับ
การพื้นที่นะครับให้ ผู้ที่ต้องการเล่น
นะจะกินไม่อิ่มนอนไม่หลับนะ
และในวันนี้ครับประธานในพิธีคือทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจ
ในลำดับนี้นะคะท่านประธานในพิธี
นะครับมาเป็นประธานในการแถลงข่าว
นายอดิศักดิ์เทพอาจนะคะผู้ว่าราชการจังหวัด
ทุกสาขา
นี่คือบรรยากาศของการแถลงข่าวงานสงกรานต์
ครับทางพี่น้อง ชาวชุมชน
ของ
ทางเทศบาลและก็
นครพนมของเรานะครับ เรียกว่างาน
ใกล้เคียงนะครับ
สงกรานต์ถนนข้าวปุ้น
แล้วผม ต้องขอขอบคุณนะครับที่
ซึ่งมีทางท่านอดิศักดิ์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับเป็น
ท่านได้กรุณาให้เกียรตินะครับแล้วก็
ประธานในการแถลงข่าวมีทางท่านนายกเทศมนตรี
มาร่วมในกิจกรรมการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีสงกรานต์นครพนม
เมืองนครพนมท่านนิวัฒน์เจียอุเรบุญญา
รื่นรมบุญปีใหม่ไทยลาว
แล้วก็มีทางททท.มี
และเทศกาลถนนข้าวปุ้นประจำปี
ทางอบจ.แล้วก็ทางวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมครับ
2557 นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในจังหวัดนครพนมเรานะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ทั้ง วัฒนธรรมประเพณี นะครับแล้วก็ เรามีองค์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ คนก็มากันอยู่แล้วนะครับและช่วงที่มี สภาพธรรมชาติที่ดีงามและอากาศก็เย็นสบายคนก็จะเริ่มมาเที่ยวมากขึ้น นะครับตอนนี้เที่ยวบินต่างๆก็เต็มหมดนะครับช่วงสงกรานต์ แต่ว่าพี่น้องที่กลับมาเยี่ยมบ้านเนี่ยก็สำคัญที่ท่านจะได้ มาอยู่กับครอบครัวและมีความสุขนะครับได้มา กราบ พ่อแม่แล้วนะครับอยู่กับพี่น้องก็ได้มาสังสรรค์ได้มา สร้างความสำคัญสัมพันธ์สร้างความอบอุ่นในครอบครัว เพราะว่าสงกรานต์ก็เป็นวันแห่งครอบครัวด้วยที่สำคัญของจังหวัดนครพนมด้วย ปีสงกรานต์นี้เราก็จะยกระดับงานสงกรานต์นะครับที่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมท่านนิวัฒน์เจวิริยะบุญญาท่าน จัดถนนข้าวปุ้นเนี่ยจัดได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่เราที่ททท.ต้องส่งเสริมวันนี้เราก็ ขอให้ททท.ส่งเสริมเป็นหนึ่งใน13จังหวัดที่จัดงานสงกรานต์นะครับ รวมกรุงเทพมหานครกับอีก12จังหวัด วันนี้นครพนมเราก็ติด นะครับชื่อในจังหวัดท่องเที่ยวสงกรานต์ ก็จะต้องนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนในจังหวัดด้วย เพื่อที่จะขอความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ขึ้นไปกลับไหว้พระธาตุเสร็จก็กลับมาไหว้พระธาตุนครนะครับ ก็เป็นการฟื้นฟู ประเพณีตักบาตรและไหว้พระธาตุสองแผ่นดินที่เมื่อก่อนนั้นได้ทำกันมานะครับในกลางลำน้ำนะครับ แล้วก็ยังทำให้เกิดการท่องเที่ยวนะครับที่หลวงพ่อพระแสงวัดศรีเทพ ซึ่งพวกเราจะ หาโอกาสที่นะครับจะได้ มาไหว้หลวงพ่อพระแสงนะครับในช่วงสงกรานต์รดน้ำเหมือนที่หนองคายรดน้ำหลวงพ่อพระไสยส่งน้ำหลวงพ่อพระไสย ส่งน้ำพระในวันสงกรานต์นะครับของเรามีส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยแห่ง วัดศรีเทพ หลวงพ่อทอง วัดแล้วก็มีงานประกวดเทพีสงกรานต์อันนี้เดี๋ยวจะในรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะพูดภาพกว้างๆนะครับกับสิ่งที่มีเพิ่มเติมจากปีก่อนๆนะครับจากนั้นแล้วจะขออนุญาตให้ท่าน นายกเทศมนตรีนะครับได้เพิ่มเติมต่อไปครับ
เพื่อให้งานประเพณีของเรา มีภาพที่อินเตอร์ขึ้นแต่การอินเตอร์ขึ้นก็ไม่ใช่ว่าจะ ไปตามกระแสโลกแต่ให้คงดำรงเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของชาวนครพนมไว้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในเขตเทศบาล ของเราซึ่ง กิจกรรมหลายส่วนที่ท่านผู้ว่าได้ดำริและก็ดำเนินการประชุมกันหลายรอบผมก็อยากจะเพิ่มเติมว่าปีนี้ ขบวนแห่ของเทศบาลปีนี้จะยิ่งใหญ่นะครับขอเริ่มที่ขบวนแห่ก่อนก็แล้วกัน ซึ่งโดยปกติเราก็จะมีการแห่ของชุมชน ก็ทำกันทุก 25 ชุมชนจัดการ เดินขบวนแห่เชิญชวนผู้ว่าดำริว่าน่าจะไม่พอในการที่จะทำให้นครพนมหรือว่าถนนข้าวปุ้นของเราเนี่ย ติด1 ใน 13ดูเหมือนจะไม่สมศักดิ์ศรี ท่านว่าอย่างดูแลเองอันนี้เป็นสิ่งที่ผมถือว่าเป็นความกรุณาอย่างยิ่งของท่านอดิศักดิ์เทพอาจที่มอบให้กับพวกเรา นะฮะเท่านั้นยังไม่พอ ดูงบประมาณของแต่ละหน่วยงานมีเท่าไหร่เอามาวางบนโต๊ะ นะ แต่ไม่ใช่เอามาแต่งบประมาณนะท่านบอกต้องการใจมาด้วยนะท่านเน้นหนักถามว่าทำอย่างนี้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่ไม่ใช่ ทำเพื่อพวกเราชาวนครพนมเดี๋ยวส่วนรายละเอียดที่แต่ละหน่วยงานที่ท่านมอบไปเนี่ย เดี๋ยวจะมา อธิบายอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกิจกรรมของตนเอง อย่างเช่นแสกจะมีกิจกรรมอะไรอาจจะมีการเต้นสากก็ต้องแสดงอยู่จุดนั้น นะ โซ่จะมีถังบ้างก็ต้องแสดงจุดนั้นอะไรก็ตามที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีของชนเผ่านั้นๆให้สมกับความภาคภูมิใจที่นครพนมเรา เป็นเมืองที่ประกอบด้วย7ชนเผ่า2เชื้อชาตินะฮะเปลี่ยนแปลงในการใน เราจะรักษากระแสอนุรักษ์ของเราไว้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็เบื้องต้นผมขอ ชี้แจงเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ทางท่านททท.ท่าน บุญยนุชวรรณยิ่งได้ชี้แจงเกี่ยวกับตลาดโบราณต่อ
ปีนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้ลงมา ดำเนินการกิจกรรมในเรื่องของตลาดโบราณ สงกรานต์ย้อนยุคนะคะ ซึ่งก็จะอยู่บริเวณที่ท่านทั้งหลายได้นั่งกันอยู่ณที่นี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นจำลองของตลาดอีสานโบราณนะคะ จะวางด้วยแคร่ด้วยเก้าอี้ไม้ไผ่นะคะ แล้วก็มีอาหารคาวหวานที่มานำเสนอนะคะ ก็ทั้งอาหารคาวหวานนี้ทั้งเป็นอาหารอีสานและอาหารพื้นบ้านภาคต่างๆนะคะ ก็จะมีอาทิเช่นของคาวเนี่ยจะมี
แต่เด็กๆโดยพวกเราช่วยกันสืบสานจรรโลงผมก็เชื่อมั่นว่าพวกเราจะเป็นเมืองที่เจริญเติบโตและเป็นเมืองที่ มีอัตลักษณ์ที่ควรค่าแก่ความภาคภูมิใจให้สมกับเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดในประเทศไทย สุดท้ายก็กราบขอบคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยความจริงใจนะครับว่า ยังไม่เคยเห็นท่านผู้ว่าคนไหน ที่ให้ความ สนใจกับวิถีชีวิตให้ความสนใจกับศิลปะวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นมาก่อนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วยครับขอกราบขอบคุณครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะเราก็
ครับท่านผู้ชมครับฟังดูแล้วนะฮะในการจัดงานสงกรานต์ในปีนี้นี่ดูเหมือนว่าจะมารวมศูนย์กันที่ เทศบาลเมืองนครพนมนะฮะซึ่งปกติแล้วทั้งจังหวัดของเราเนี่ยเขาจะมีการจัดงานสงกรานต์อยู่หลายที่ หนึ่งก็คือที่ถนนข้าวปุ้นที่เขตเทศบาลเมืองนครพนมนะฮะสองก็คือที่เรณูนครก็สงกรานต์ยิ่งใหญ่มากเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศสามก็คือหาดแห่ที่น้ำก่ำท่าพนมสี่ก็คือที่เวินพระบาท อำเภอท่าอุเทนครับสี่แห่งที่เราพูดกันอยู่แล้วก็มีพระธาตุพนมไม่ต้องพูดถึงเพราะทุกคนมาขอพรจากพระธาตุพนมอยู่แล้วครับแต่ปีนี้ครับ ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจรวมถึงทางท่านนิวัฒน์เจียวรุ่นยาเนี่ยฮะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งทท.ด้วยเนี่ยดูเหมือนว่าจะจัดเป็นศูนย์รวมอยู่ที่นี่เลยครับจะให้มีขบวนแห่ในวันที่ 13 ซึ่งตรงกับเรณูนครนะฮะจะมีขบวนแห่ชนเผ่าต่างๆนะครับเข้ามารวมศูนย์กันที่นี่และมีการประกวดเทพีมีถนนข้าวปุ้นและมีอื่นๆมีตลาดโบราณนะฮะซึ่งถือว่าการจัดสงกรานต์ปีนี้ก็อาจจะแตกต่างจากปีที่ผ่านมานะฮะคือหมายความว่าปีที่ผ่านมาเราจะรวมทั้งจังหวัดเลยครับเพื่อเป็นการยกระดับ การส่งเสริมการท่องเที่ยวขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็นที่หาดแห่ไม่ว่าจะเป็นที่เรณูนครหรือจะเป็นที่เวินพระบาทหรือจะเป็นที่ท่าพนมนะฮะหรือถนนข้าวปุ้นครับเพื่อเป็นงานในจังหวัดเดียวกันทั้งนี้และทั้งนั้นปีก่อนๆเราจะตรึงนักท่องเที่ยวได้อยู่ที่นครพนมให้มากที่สุดครับแต่ว่าปีนี้เรียกว่าเป็นการรวมศูนย์จัดที่นี่ครับก็ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับ